ป้าพึ่งขอโทษนะคะ ที่ตอบลูกช้า อู้หู ของป้าพึ่งมีไม่ครบนะ มาม่ามี เดี๋ยวป้าพึ่งไปกินมาม่าก่อนนะคะ ป้าพึ่งกินจนจะหมดอยู่แล้ว นี่คือมาม่าต้มยำกุ้งนะคะ มาค่ะ กินกันเลย ไข่ไม่มี น้ำมี ไข่กิน กินทองหยอดแทนไข่ไปเลย เหลืออีกหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ ทองหยอดเหลืออีกหนึ่งชิ้น ป้าพึ่งคิดว่าป้าพึ่งตอบลูกๆ เพื่อนๆ เสร็จ ป้าพึ่งอะต้องเป็นเบาหวานแน่ๆ เลยค่ะ กินทองหยอดทีเดียว หมดกระปุกเลยอะ ไม่รู้จะเป็นเบาหวานไหม หมดกระปุกแล้ว กินน้ำต่อค่ะ หนึ่ง สอง กินหมดไปสี่อย่าง เหลือสามอย่าง เดี๋ยว ขออัดคลิปนี้ไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินแทนได้หรือเปล่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของแทนนมชาไข่มุกก็คือ เต็มเต็มตรีม ก็คือแลคตาซอยนมถั่วเหลืองนั่นเอง มาแทนนมไข่มุกนะ นี่ชานมไข่มุก ส่วนอันที่สองอะอะไรป้าพึ่งไม่ค่อยไม่รู้เรื่อง ส่วนอันแรกก็คือสตรอเบอแหล ป้าพึ่งมีสตรอเบอแหลอยู่หนึ่งลูกอยู่ที่ร้าน แต่ว่าถ้าป้าพึ่งรอไปกินต้องนานแน่ๆเลย ป้าพึ่งขอกินอันที่สองก่อน ไม่รู้อะไรนะ แต่จะกินให้ก่อน นี่ค่ะ มะม่วงลูกเล็กๆ กินแทนอันที่สองนะ สตรอเบอแหล สตรอเบอแหล รอก่อนนะคะ สตรอเบอแหล กินเลย อร่อย